พันที่ ไม่เตลิดเหรอพี่
มันคงไม่มีแรงแล้วล่ะ แค่เนี้ย
สวยหน้าที่
มันผสมบางแก้วปัญหา
ไม่ไม่ผมมาถูกกับเรือ เฮ้ยไปทางน้ำไปเลยเฮ้ยไม่จะถีบได้จบ
อุรุต อุรุต
อันเนี้ย ขนาดนี้อายุมันน่าจะประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
น่าหรอคะ
อืม
อ้าวป๊อป ป๊อปมันไม่หายใจไม่ออกมันจะไปไหนอ่ะป๊อปนี่เดี๋ยวผู้คอ
สกิดนี้มันสายยัง
เกาตรงพุงตรงพุงมันอ่ะ
เกาพุงกันนะ
ใช่แล้วมัน
เคยเลี้ยงเหรองามแท้ด้วยงามแท้
เฮ้ยมันติดมันติดอะไรอ่ะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งดีกว่า ลองสะบัดสะบัดลองสะบัด
จะเห่าทำไมเนี่ย ตกใจเนี่ย
เกาเกาเกาให้เกาพุงเกาพุงเกา
มึงก็ลงไปคล้องขา
ลงไปเลยลงไปน้ำนี่
โอ้
ปั๊บลงไปน้ำนี่คล้องไว้
ขึ้นไปมาก
เอ้ยมาแล้ว
ไอตัวนู้นน่ะไม่ต้องมา
ไม่ใช่หมู
งามแท้
งามแท้งามไส้
ต้องให้คนนี้มาลง ต้องให้คนนี้มาลง
ไม่ได้อะติดได้อะ
เหนื่อยเหนื่อยหายใจแรง
ให้มันขึ้นเดินไหน
ป๊อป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 เอาเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดึง
ไอ้ข้างๆสองข้าง
ไอ้หายมาพักเดียวแม่งเหลืองเหลืองเต็มหัวเลยไอ้เหี้ย เออไม่สะพาย
น่าจะติดร่องไม้พอดี
พอดีเลยอ่ะ
มันเข้าร่องไม้พอดี
ร่องไม้พอดีอ่ะ
มันไปตะกายข้างแล้วล่ะ
เรื่องหมูไม่ใช่หมูเลยเนี่ย
ระวังด้วย
ก็ได้
เฮ้ยมันเข้าไม้เลย
มึงจะเข้าไปออกมาแน่
มันติดไม้เลยว่ะ
ตรง
ทีนี้เข้าไปนั้นจบนั่งเลยหลายเรื่องเลย
ถีบไหมถีบเลยนะถีบเลยได้เหรอ
ต้อนไปเลย
เออให้มันขึ้นเลยโอ้โหมันก็จะบาด
พันอะไรวะเนี่ย
เอานี่เอานี่ทุบกระทุ้งมันตูดไปดิ
มันกิน
ปั๊บปั๊บ
ติด
กินจนหัวโน มันไม่มีคอทีวี คอไม่ได้
ติดไม้กับตรงคอน่ะ ไม่มีนะเว้ย
เนี่ย เทือกลงหนามใบโถและยำจริงๆเลย
มองไม่เห็นระวังตอระวังกระเบื้องระวังกระเบื้องเยอะแหละ
ค่อยเดินก่อนเพราะตอไม่
เออตอ
มาแล้ว เดินมาเดินไม่ได้ด้วยเนี่ย
ติดไง
เรียบ มาตาย
โอ้โห มาถึงน้ำลึกนี่แน่
ไม่ลึกไม่ลึกกำลังดี มันมา
โอ้โห น้ำมันลึกอะน่ะ
นี่มันกี่ปีแล้วอะคะ
ตัวมันใหญ่
โอ้แล้วมันอ้วนด้วยนะ
ฆ่าดิ
เชื่อ